พร้อมมันเป็นช่วงของคู่รักเพราะฉะนั้นขอมาเป็นคู่
ครับ
และถ้าเกิดเดี๋ยวดิฉันมีรางวัลพิเศษให้สำหรับนะคะ อันนี้พิเศษจริงๆขอนอกเรื่องนิดนึง
อ่ะ
อันนี้นะคะสำหรับคนที่มาเป็นคู่นะคะ วันนี้ถ้าใครที่ หอมแก้ม แฟนกันมาด้วยกันหอมแก้มกัน ดิฉันมีรางวัลพิเศษมอบให้ค่ะ อันนี้อันนี้พิเศษนอกนอกเหนือนอกเหนือ
โอ้โห
อันนี้นอกเหนือ ขอ request เองเพื่อเข้าคอนเซ็ปต์นะคะ Summer Kiss ของเรานะคะ และใครที่โดนใจนะคะ มีรางวัลพิเศษมอบให้จริง ๆ ค่ะเดี๋ยวรอดูตอนท้าย
อ่า อันแต่ว่าอันอันอันเอาไว้ทีหลัง
ทีหลังเดี๋ยวตอนนี้
เอาเอาคู่ขึ้นมาเล่นเกมกับเราก่อน
มีไหมคะอาสาสมัครไม่มีเดี๋ยวให้น้องนัดเลือกนะ น้องนัดเลือกเลย
เลือกเลยเหรอ นี่ไงมียกมืออยู่บ้างนะครับ
ไหนไหนยกมือเชิญเลยค่ะขอเชิญ
เป็นคู่ครับ เป็นคู่ครับ
มาเป็นคู่ค่ะขึ้นเวทีเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า มาแล้วหนึ่งคู่นะครับ เหลืออีกสองคู่
อีกสองคู่นะคะ ขออีกสองคู่เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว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 เราต้องสาธิตให้เขาดูก่อนใช่ไหมครับไหนๆก็ไหนๆให้เขานั่งโซฟาเลยไหมพี่ว่างแล้วด้วยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครบก่อน เอาให้ครบก่อน เออเดี๋ยวเราลงไปนั่งกันข้างล่างแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราดูเขาอยู่ข้างบน
อ่าไปคู่หนึ่งแล้ว มีอีกไหมฮะ
มีไหมคะ
อีกสองคู่อาสาสมัคร
อาสาสมัครอีกสองคู่
มาอีกคู่หนึ่งแล้วครับ
อ่าได้อีกหนึ่งคู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอข้างหลังก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเชิญด้านหลังเลยค่ะ คู่สุดท้ายค่ะ ใครจะเป็นผู้อา
นี่มาแล้ว
มาแล้วเชิญเลยค่ะ
เราต้องสาธิตให้เขาดูใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วขอเสื้อสาธิตด้วยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ดรีมค่ะ
ชื่อดรีมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหก
ใกล้ๆกับพี่เลยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกค่ะ
ก็นั่นแหละก็ใกล้กับพี่แล้ว เป็นอ่ามีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่ชั้นอะไรฮะ
ก็ตั้งแต่มหนึ่งตอนนี้มห้า
โอ้มหนึ่งถึงมหกรักกันมาก เดี๋ยววันนี้มาบิดเสื้อด้วยกันนะครับผมมาที่คู่ต่อไป สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
พลอยค่ะ
ชื่อน้องพลอยอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดปีครับ วันนี้มีแต่เด็กๆก็นั่นเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
นัทค่ะ
ชื่อนัทแหละ แล้วแล้ววันนี้เราก็ได้ผู้ชนะนะครับ ยังอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนกันมานานหรือยังครับ
นานแล้วอ่ะมสี่มห้า
ปีหนึ่งแต่เป็นปีหนึ่งที่มีคุณค่าและมีความสัมพันธ์ที่ดีใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ เสื้อสวยจังเลยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะฮะ
มีนค่ะ
มีนนะฮะ มีนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกค่ะ
สิบหกปีอะครับ มีเสื้อตัวได้เสื้อตัวนี้มายังไงครับเนี่ย
สั่งเว็บแฟนคลับ
สั่งเว็บแฟนคลับนะ ดีมากครับขอบคุณนะฮะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ น้องอิงอะครับอายุเท่าไหร่ครับ สิบหกเป็นเพื่อนกันมานานนะครับมหกมหนึ่งจนถึงมสองนี่พี่คงอึ้งเลยแหละ ก็เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวตอนนี้เรามีเสื้อสาธิตมาหรือยังครับ นี่คือวันนี้ทราบว่าผมจะมาหรือเปล่าครับหรือว่าบังเอิญ ทราบเลยใส่เสื้อตัวนี้มาด้วยนะครับดีใจจังเลยอ่ะ มาเราพร้อมที่จะสาธิตให้ดูคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือเสื้อทวิสของเราเนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีการพับเก็บอย่างง่าย
ใช่เพราะว่าเวลาเราเดินทางใช่ไหมคะปกติเวลาเดินทางลำบากไหมคะพับเสื้อ
ลำบากมากครับ
ใช่เราบีบเนี่ยเหลือก้อนแค่นี้น่ารักไหม
น่ากินทีเดียวเชียวครับ
อันนี้
เหมือนขนมอะไม่รู้ชื่อว่าอะไรอ่ะแต่ขนมอ่ะ
นี่อันนี้คือรูปแบบที่ถูกต้องนะคะอันนี้คือรูปแบบให้ดูก่อนให้ดูก่อนรูปแบบที่ถูกต้องทีนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตจากการบิดเราต้องบิดกลับออกมาให้อยู่ในรูปนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตการบิดเดี๋ยวดิฉันจะสาธิตกับน้องนัทนะคะ
ฮะ อ่า โอเค ตัวนี้นะตอนแรก ไม่เอา สวยไป
สวยไปเดี๋ยวไม่สวยเหมือนกันอ่ะ
อ่ะเราขยับมาตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆต้องดูนะครับคือสองคนเนี่ยยืนกันคนละฝั่งนี้ จับเสื้อไว้ให้มั่น จับด้านไหนอะนี่นี่เสื้อหรือกางเกงเนี่ย
เก อันนี้กางเกงอันนี้กางเกง
ผมดู อ๋อมีกางเกงทวิสด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วเรามีทั้งกระโปรงมีทั้งกางเกงมีทั้งเสื้อมีทั้งแสบโอ้โหมากมาย
มีทุกอย่าง
ถูกต้อง
โอเคเริ่มจากถือคนละฝั่ง
ถือคนละฝั่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวาง
จากนั้น จากนั้น หมุนหมุนนะฮะดูนะครับเราต้องช่วยกัน ซาวเนี่ยตื่นเต้นจังเลย ได้ครับพี่ได้ได้ครับได้ครับ อ่ะคร่าวๆเราหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะบิด เราต้องบิดคือเหมือนกับอย่างนี้เราก็จับมาคู่กัน
ทานโทษนะคะน้องเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูเหมือนจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้
คืออันนั้นมันสวยมากนะ
พี่ถึงได้บอกว่าเราต้องทำให้ดูว่าเราต้องการสวยนะคะ
<laughs>
น้องไม่น้องไม่ร่วมมือ
คืองี้คือที่มันยากเนี่ยมันไม่ได้สวยแบบนั้นง่ายๆไง มันยากอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเข้าใจความยากของการบิดแต่เราสามารถเลือกลายได้ไงคะนี่ไงคะคือข้อข้อดีของมันอ่ะบิดบิดบิด
สมมุติว่าได้แล้ว
อยากจบยังยังไม่จบเราต้องทำอะไรด้วยค่ะสำหรับเสื้อทวิตปกติถ้าเราเราบิดเราใช้หนังยางใช่ไหมคะรักโลกร้อนไหมไม่รักแต่เสื้อทวิตเราใช้เชือกค่ะ
อ๋อ อ่า คือมันง่ายไปนั่นเองหนังยาง ขอซาวบางๆครับบางๆโอเค <laughs> เราต้องนี่น้องๆเขาต้องทำคู่ละกี่กี่อันครับ
น้องๆฝั่งพี่ทันไหมคะ
มันมันมันไม่ยากครับแต่มันทำไม่ง่ายจริงๆ ฟึบ
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รางวัล เพราะว่ามันไม่สวยเลยจริง
คิดว่าวันอันนี้มันสวยละกันนะคะเพราะว่าเป็นฝีมือของใครคะ
นั่นแหละ
นั่นแหละได้ตรงนี้แหละค่ะ
ทำคนคนละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวพี่จะจับเวลา
ใครได้มากที่สุดและสวยที่สุด
ใช่แล้วมากที่สุดสวยที่สุดภายในเวลาห้านาทีโอ้ยากไปไหมไม่ยากแฟนคลับ Natthew ทำได้ไหมทำได้ไหมคะ
ผมยืนฝั่งนี้ดีกว่า ทำได้ไหมครับทำได้ และยังไงเราเชิญน้องคงรื้อกันไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ยค่ะลงมาหยิบเสื้อพอดิฉันบอกว่าจับเวลาปุ๊บให้น้องลงมาหยิบเสื้อแล้วก็จับคู่แล้วก็บิดเริ่มบิดทันทีโอเคไหมคะ
อ่า โอเค
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะคนดูพร้อมไหมคะ แล้วคนคนเล่นพร้อมไหมคะ ทำไมทำหน้าอ่อยๆเอานะคะ เริ่มค่ะ
ไปครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะคะค่อยๆนะคะ
ขยับออกมาหน่อยก็ได้นะครับ โอ้
โอ้โหคู่นี้
โอ้
โอ้โห
โอ้
คู่นี้อะไรคะเนี่ยมีมีหลบหลังไม่ให้ดูด้วยนะคะ
You probably heard about the word about about me, how I be making G's on the
อ๋อไม่ต้องค่ะมาแค่ข้างล่างค่ะ
Strictly wholesale with a prime clientele.
ผ่านไปหนึ่งนาที น้องๆยังไม่ได้เลย วางไว้เลยค่ะวางไว้ข้างหลังได้เลยค่ะ
ได้อะไรแล้วครับ
ได้แล้ว
คู่นี้ก็เก่งจริงนะครับเนี่ย เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริง เกือบแล้ว สองแล้ว
แล้ว สู้เขาลูกสู้เขาได้ไหมคะ
อันนี้อันนี้อาศัยแบบเสร็จแล้วโยนทิ้งไปเลย
เขาตอนนั้นรู้ไหมคะตอนแรกเขาทำสวยมากแล้วพอมันเสียตอนผูกเชือกไง
อ๋อ ตอนนี้ คู่กลางครับ สู้ๆครับ
ได้ได้สักตัวหรือยังคะ
ความสัมพันธ์หนึ่งปีของเราครับ
ได้สักตัวหรือยังคะอ๋อได้แล้ว
อ่า
คู่นั้นต้องเป็นแฟนมาก่อนแน่ๆเลยค่ะดูจากสภาพแล้ว
<laughs> สาม อันนี้หนึ่ง อันนี้สองนะครับ
เห็นไหมคะเห็นเห็นความการพัฒนาของสิ่งที่เราได้เจอ
เห็นเห็นเริ่มเริ่มจะสวยขึ้นเรื่อยๆ ผู้กลางอย่าได้ยอมครับ อย่าได้แคร์ครับ คุณต่อไปฮะ